วันอาทิตย์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะ แต่สำหรับลี่วันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดค่ะทุกคน เพราะว่าลี่เองก็มีงานให้ทำเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้นะคะลี่มีน้ำพริกมานำเสนอค่ะ คืออยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองชิมดูถ้ามีคนสนใจ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของลี่เองเลยค่ะ ชื่อแบรนด์ก็ จูลี่แซ่บซี๊ดนะคะ เผื่อแบบเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่ชอบทานน้ำพริกเหมือนลี่ค่ะ ประมาณว่าอยากทานแล้วไม่อยาก ที่จะต้องมานั่งเตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะทำเองให้ยุ่งยากวุ่นวายอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะแค่กระปุกเดียวแล้วก็สามารถเปิดทานได้เลยค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะบรรจุใส่กระปุกแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สะดวกต่อการพกพา สะดวกต่อการจัดเก็บด้วยนะคะ แล้วก็ในการเลือกวัตถุดิบของเรานะคะ แล้วก็ผลิตวัตถุดิบนั้นๆขึ้นมาเป็นน้ำพริกแต่ละเมนูนั้นคือแบบว่าทางลี่อะค่ะ จะพิถีพิถันมากเลยในการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อให้ได้แบบ น้ำพริกที่อร่อยแล้วก็น่าทานอยู่เสมอค่ะ แล้วก็สินค้าของลี่นะคะ จะไม่มีการทำค้างสต็อกไว้นะคะ ทุกคนจะได้สินค้าที่สดและก็ใหม่อยู่เสมอ คือทางเราอะค่ะ จะทำตามออเดอร์ที่ไม่ว่าใครจะสั่งแบบชนิดไหนน้ำพริกแบบไหนมาก็คือเราก็จะทำอันนั้นให้เลย เผื่อว่าแบบเวลาทุกคนทานไม่หมดก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้นานเลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นจากในคลิปเลยนะคะ นอกจากจะมีน้ำพริกกากหมูทรงเครื่องแล้ว ลี่ก็ยังมีน้ำพริกอื่นๆ อีกหลากหลายเมนูน้ำพริกนะคะ เช่นน้ำพริกนรกปลาแห้ง น้ำพริกนรกแมงดา น้ำพริกตาแดงปลาย่าง น้ำพริกน้ำย้อยกุ้งกรอบนะคะ และก็อีกหลายๆเมนูน้ำพริกเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทานได้ทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะบรรจุใส่กระปุกที่ได้มาตรฐาน ง่ายต่อการพกพานะคะ แล้วก็ เวลาจัดเก็บอะค่ะ เมื่อทานยังไม่หมดก็สามารถปิดกระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ทานได้นานเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ คือความโดดเด่นของน้ำพริกแต่ละชนิดของลี่อะค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันไป อย่างเช่นน้ำพริกกากหมูที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะคะ นี่ก็สามารถแบบว่า ดริงก์โดยไม่ต้องหากับแกล้มเพียงเปิดกระปุกแล้วก็จกแคบหมูจบภายในกระปุกเดียวเลยค่ะ ส่วนรสชาติของน้ำพริกแต่ละชนิดนะคะสำหรับลี่ชอบรสชาติแบบนี้นะคะก็อย่างที่ว่าค่ะน้ำพริกแต่ละชนิดความอร่อยก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ลี่ก็เนี่ยค่ะนำมาฝากทุกคนเผื่อแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูกันนะคะ ลี่ฝากอีกนิดนึงค่ะทุกคนคือถ้าเกิดว่าหากใครสนใจนะคะลองกดเข้าไปที่ลิงก์เดี๋ยวลี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะลองเข้าไปดูว่า ใครสนใจอะไรยังไงก็ลองทักทายเข้าไปได้นะคะ แล้ววันหยุดนี้ก็ลี่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็พักผ่อนกันให้เยอะๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะลี่ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ